หยกคือพลังแห่งธรรมชาติ จากธาตุทั้งห้าในผืนโลก ดิน น้ำ ลม ไฟ และทอง กำไลหยกไม่ใช่เพียงแค่เครื่องประดับ ในสมัยโบราณยังเชื่อว่าช่วยปกป้องเสริมโชคและเพิ่มพลังชีวิต วันนี้ร้านหยกรวยมีเคล็ดลับดีๆที่คุณยังไม่รู้มาบอกค่ะ กำไลหยกช่วยเชื่อมต่อพลังชีวิตและพลังธรรมชาติเข้าหากัน ช่วยปรับสมดุลและเพิ่มพลังงานด้านบวก ชาวจีนเชื่อว่าหยกสามารถสื่อถึงลางบอกเหตุร้าย ช่วยปกป้องและรับเคราะห์แทนเจ้าของ หากใส่กำไลหยกติดตัว จะช่วยปรับพลังหยินหยางให้สมดุล มีผลที่ดีด้านสุขภาพ หยกสีเขียว สอดคล้องกับจักระหัวใจ เป็นศูนย์กลางของความรัก ส่งพลังให้ผู้สวมใส่พบเจอแต่มิตรภาพที่ดี ในประวัติศาสตร์จีน หยกถูกใช้เฉพาะในราชสำนัก เพราะเชื่อว่าเป็นอัญมณีที่มีพลังดึงดูดทรัพย์ ป้องกันภัย และเสริมบารมี หยกเกิดจากแร่ธาตุสะสมนับล้านล้านปี มีพลังบวกที่นิ่งและมั่นคง สัมผัสนุ่มเย็นช่วยให้สงบและมีสมาธิดีขึ้น หยกแท้มีมูลค่า นิยมส่งต่อให้ลูกหลานเป็นมรดก สืบทอดชั่วลูกชั่วหลาน เปลี่ยนชีวิตด้วยพลังธรรมชาติจากหยก เสริมโชคเสริมพลังใจให้ทุกวันมีแต่ความรุ่งโรจน์ร่ำรวยด้วยหยกกันค่ะ